วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สุดแสนพิเศษมากๆเลยนะคะครูฝ้ายได้ถูกเชิญไปงานดินเนอร์ exclusive กับแบรนด์ดาราค่ะ ที่ครูซ่าได้เหมาเรือทั้งลำไว้ให้กับ partner รายใหญ่ แล้วก็ลูกๆแบรนด์ดารานะคะ พร้อมกับอาหารที่เสิร์ฟแบบ unlimit สองชั่วโมงเต็มนะคะ กินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ พาครอบครัวไปก็ยังได้ด้วยนะคะ อันนี้ครูฝ้ายก็พาแม่มาด้วยนะคะ คุณแม่ของครูฝ้ายก็ยิ้มร่าเริงเบิกบานแจ่มใสสนุกสนานมากค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะก็คือตอนนี้ทุกคนกำลังเต้นกันแบบเมามันมากๆค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ใด ๆนะคะ ต้องบอกไว้ณที่นี้ก่อนแบรนด์ดารานะคะ เขาก็จะมีสโลแกนว่าสุขสนุกรวยก็ต้องบอกเลยว่าใครที่มาอยู่แบรนด์ดาราก็ต้องสุขสนุกรวยไปด้วยกันนะคะ ตอนสุดท้ายนะคะครูซ่าก็พาทุกคนค่ะ จูนจิตแห่งความมั่งคั่งที่หน้าไอคอนสยามนะคะ ที่เป็นห้างที่มีคนซื้อของนะคะ เป็นหมื่นๆร้านค่ะ ซึ่งมันมั่งคั่งเหลือเฟือมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้แบบรับบรรยากาศตรงนี้ไปขอบคุณแบรนด์ดาราที่ให้มากกว่าที่คิดเสมอ